สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนและสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมบักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel นะครับขอนำพาพี่น้องนะครับมาเว้า มาคุยเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และก็ เป็นการย้อนเว้าพูดถึง ความเก่าเมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวานนั่นก็คือวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง ตามที่สื่อสารมวลชน หลายๆช่องนะครับ หลายๆช่องได้ทำการ ประกาศข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนข่าวดีข่าวเด่น นั่นก็คือ นะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะบอสโจ แล้วก็เฮียหน่อยครับพี่น้อง ที่ได้ แถลงข่าวเมื่อวานเนาะ แถลงข่าวเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง เกี่ยวกับศิลปินนะครับ พี่แม่นมณีวรรณนะครับที่เข้าร่วมสังกัด ของค่ายเพลง ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนำครับ ยินดีนำกับพี่แม่นนะครับพี่แม่นมณีวรรณ นะครับที่เข้าร่วม สังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับก็ให้การต้อนรับ นะครับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับสำหรับการกลับมา จับไมค์ร้องเพลงของพี่แม่มณีวรรณนะครับ สำหรับพี่แม่มณีวรรณนี่นะครับเป็น ศิลปินคนหนึ่งนะครับที่ถนัด ในด้านการร้องล่ำนะครับการฮ้องการล่ำนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะเกี่ยวกับ บทเพลง โศกเศร้า นะครับ อกหักกินใจนี่แหละครับพี่น้อง เป็นงานถนัดของเพิ่นแหละครับพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีนำ นะครับที่ทางพี่แม่น ได้มาร่วมวง นะครับและก็มาอยู่ในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับโดยเฉพาะบอสโจนะครับพี่น้อง ก็ขอแสดงความยินดีจากใจนะครับ ยินดีต้อนรับพี่แม่นมณีวรรณ นะครับ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เป็นการ cover เพลงนะครับ cover เพลงของบอสโจนะครับ นั่นก็คือเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ลองตามสไตล์นะครับสไตล์ของพี่แม่นมณีวรรณนี่แหละครับพี่น้อง ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับคอยให้กำลังใจกันวันที่สิบเจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นเพลงที่เขามาอยู่ในค่ายของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด นะครับเป็นเพลงแรกเลยนะครับก็หวังว่า นะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ใจการต้อนรับและสนับสนุน ให้โด่งดังไปนำกัน สำหรับค่ายเพลงใหม่เนาะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับพี่แม่มณีวรรณนะครับเนาะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องเรื่องที่เพิ่นได้ทำการแถลงข่าวไปเมื่อวานนะครับนำมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตนำมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือนะครับเขาเรียกว่าแฟนมีตติ้งอุ๋งอิ๋งนะครับที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าสิมีการจัดแฟนมีตติ้งอีกบ่นะครับมีหรือบ่มีครับพี่น้องเมื่อวานมันก็บอกไปแล้วครับว่าอาจจะมีการจัดแฟนมีตติ้งนะครับอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเขาเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญครับแฟนมีตติ้งที่เดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้องซึ่งจะทำการจัดขึ้นกับประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเดือนเกิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพอดีพอดีเลยครับพี่น้องสำหรับบัตรที่ทำการให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับเขาร่วมในการแฟนมีตติ้งนะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยถึง สามพัน บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อครับพี่น้องราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับการจัดแฟนมีตติ้งนะครับส่วนมากจะเป็นทางในส่วนของเกาหลีเป็นญี่ปุ่นเจแปนหรือว่าเป็นซีรีส์นะครับซีรีส์เกาหลีหรือว่าคนไทยเฮาเนี่ยครับที่เป็นนักร้องในวัยรุ่นโด่งดังนะครับก็จะมีการจัดมีตติ้งกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะลูกสาวผมเนี่ยครับเป็นชีวิตวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีนะครับรุ่นราวคราวเดียวกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ครับก็จะเป็นการเข้าร่วมมีตติ้งนะครับสำหรับในส่วนที่เป็นซีรีส์เกาหลีนะครับและคนไทยนะครับที่โด่งดังอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะมีการจัดมีตติ้งตลอดแต่เทื่อนี้นะครับบอกพี่น้องเลยว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกผมว่าที่มีการจัดแฟนมีตติ้งหมอลำอุ๋งอิ๋งบอสโจพ่อลูกคู่บุญกันครับน่าจะเป็นครั้งแรกและก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ต้องบอกว่าพ่อนะครับจะเข้าร่วมมีตติ้งคือกันครับพี่น้องมีตติ้งแฟนคลับมีตติ้งอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะซึ่งจะจัดขึ้นในปีหน้าแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ก็ต้องอดใจรอคอยไปก่อนเพราะว่าการจัดมีตติ้งนะครับเป็นการเขาเรียกว่าทุกครั้งที่จัดนะครับจะต้องสื่อสารและถ่ายทอดมีต้องมีความพร้อมมีครับต้องมีความพร้อมแล้วก็ต้องมีประสบการณ์นะครับอย่างบอสโจกับเฮียน้อยนี่ต้องเขาเรียกว่า มั่นใจแน่นอนครับมั่นใจในฝีไม้ลายมือ ที่จะทำการจัดแฟนคลับมีตติ้ง อุ๋งอิ๋งบอสโจพ่อลูกคู่บุญนี่ครับ ให้สมกับ ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ตั้งหน้าตั้งตารอคอยแน่นอน นะครับคาดว่าบ่บ่ผิดหวังครับพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับ บ่ผิดหวังสำหรับการรอคอยนะครับก็รอคอยก่อนครับพี่น้อง ใส่ระยะเวลารอคอยอีกบ่จักเดือนครับแต่ในระหว่างที่รอคอยนะครับ ก็ต้องฝากเพลงใหม่ของ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ร้องแก้กับบอสโจนะครับเนาะ เรียกว่าร้องเพลงแก้พอ นั่นก็คือ ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนน้องครับพี่น้อง ที่จะทำการปล่อยวันที่ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับเนาะ ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องกับฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ให้กำลังใจกันครับ มารอบนี้ถือว่าเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าทวงบัลลังก์นะครับพี่น้อง ทวงบัลลังก์หนึ่งมาแรงกลับขึ้นมาให้ได้ นั่นก็คือนะครับอยากจะเห็นสามล้านวิว ในหนึ่งวันสำหรับเพลง นะครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับพี่น้อง นะครับก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับให้กำลังใจกันครับพี่น้อง สำหรับเมื่อวานนะครับที่มีการแถลงข่าวก็เรียกว่าแฟนมีตติ้งอุ๋งอิ๋ง บอสโจพ่อลูกคู่บุญครับ พอได้ยินได้ฟังแล้วก็ว้าวุ่นเลยแหละครับพี่น้องว้าวุ่นหยังครับพี่น้องก็คือการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับว่าในการจัดมีตติ้งนะครับมีตติ้งหมอหลองหมอลำนะครับเป็น คณะแรกเป็นวงแรกๆหรือว่าเป็นคนแรกๆก็ว่าได้นะครับเนาะ ที่ได้มีการจัดมีตติ้งในรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวนะครับ ทางอุ๋งอิ๋งเองและก็ ทีมงานนะครับก็จะเตรียมตัวอย่าง หลายเลยครับพี่น้อง ก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวนะครับการ เตรียมงานนะครับเป็นงานใหญ่ครับพี่น้องงานใหญ่นะครับเพราะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการ เตรียมงานเตรียมการอดใจรอนะครับ อดใจรอเบิ่งงานใหญ่นะครับที่จะ ทำการแสดงสื่อสารออกมาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในงาน แฟนมีตติ้งอุ๋งอิ๋งบอสโจนะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้อง อดใจรอนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่อลังการของการจัดงานออกมานะครับในช่วงนี้ก็ ฟังเพลงของอีหลาก่อนนะครับพี่น้องนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับพี่น้องนะครับให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจกันนะครับการให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการสร้างโลก ให้น่าอยู่มากขึ้นนะครับการ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบักเด็จเพ็ชรสาระดี Channel นะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ